ขั้นตอนวิธีการจัดการใบอ่อนช่วงดอกช่วงลูกเล็กเคยได้ยินวิธีปิดใบทิ้งวิธีการใช้ อี ที ฟอน อี ที ฟอน เหรอ ให้ใบแก่เร็วพี่เจมคิดเห็นยังไงครับหรือมีวิธีการอื่นแนะนำไหมครับ อืมอ่ะเดี๋ยวผมขออ่านคำถามแบบเต็มเลยนะขอรบกวนปรึกษาพี่เจมหน่อยครับขั้นตอนวิธีการจัดการใบอ่อนช่วงดอกช่วงลูกเล็กเคยได้ยินวิธีการปลิดใบทิ้ง วิธีการใช้อีทิฟอนให้ใบแก่เร็วพี่เจมคิดเห็นอย่างไรครับคือนี่คือถามความคิดเห็นนะ <laughs> หรือมีวิธีการแนะนำอย่างอื่นไหมครับโอเควิธีการของผมคือผม เลี้ยงใบครับหรือส่งใบผมไม่ตัดไม่เบรกใบเลย ผมทำทุเรียนมานะหมายถึงดูแลทุเรียนให้ลูกค้ามานะผมมีเบรกใบให้อยู่แต่นั้นคือความต้องการของเขาคือเขาต้องการเบรกใบเขาต้องการบอกใช้แปดยี่สิบสี่อ่า ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่เบรกใบอ่ะก็เลยแบบก็อยากเบรกก็เบรกไปแต่ถ้าส่วนที่ผมแบบดูแล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเบรกใบครับมีแต่ส่งใบ อืมเอาวิธีการของผมก่อนนะวิธีการของผมคือถ้ามันจะปิใบมาสิ่งที่ผมไม่ขาดเลยสิ่งที่ผมจะต้องให้เขาเลี้ยงระยะดอกหรือผลอ่อนไว้เสมอคือตัวนี้ครับ ซูกาบิดถ้าคุณฉีดพ่นเป็นประจำคุณใช้อัตราอยู่ที่สองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรไปรวมกับตัวอื่นเช่นไฮโดเมสมิกซ์อ่าหนึ่งร้อยกรัมแคลเซียมโบรอนหรือจะเป็นตัวไฮโดเมตแคลเซียมก็ได้อาจจะใช้อัตราประมาณร้อยกรัมถึงสองร้อยซีซีอ่าสองร้อยกรัมก็ได้ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ขอขออนุญาตดูนิดนึงหลังๆครับสมองเบลอเหมือนวันนี้สมองเบลอเบลอก็เอาโอเคถ้าเป็นระยะดอกแล้วก็ผลอ่อนจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไฮโดเมสโบรอน ก็ย้ำไปอย่างนี้อีกอีกทีหนึ่งแล้วแล้วกันนะครับว่าตัวไฮโดเมสโบรอนมันเป็นปุ๋ยกล่องจุลธาตุแบบกล่อง ของดวงตะวันเพชรเขาจะมีแบบปุ๋ยกล่องแล้วอาจจะมีคนสับสนว่าปุ๋ยแบบกล่องของตระกูลไฮโดเมสของดวงตะวันเพชรเนี่ยเป็น อี ดี ที เอ หรือ chelate ทุกตัวคำตอบคือไม่ใช่นะครับยกตัวอย่างเช่นไฮโดเมสโบรอนไม่ใช่ อี ดี ที เอ นะครับอืมไม่ใช่ อี ดี ที เอ งั้นแบบกล่องไม่ใช่ อี ดี ที เอ ทุกตัวแล้วก็ถ้าเป็นระยะดอกระยะผลอ่อนเนี่ยผมจะมีเติมไอ้พวกนี้ไปด้วยประมาณสามสิบกรัมนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตร ผมทำอย่างเงี้ย เลี้ยงดอกสม่ำเสมอทีนี้เวลา มีใบอ่อนมาสิ่งที่ผมทำคือเอา สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก อัตราประมาณหนึ่งกิโลถึง หนึ่งจุดห้า กิโลบวกกับไอตัวที่อยู่บนหน้าจอเลยครับซูกาบีดแล้วก็ แล้วก็ตัวไฮโดเมสมิกมีสามตัว สองตัวนี้บนตรงนี้แล้วก็หนึ่งตัวที่เป็นซูกาบีดบนหน้าจอซูกาบีดอัตราสองร้อยซีซีไฮโดเมสมิกหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วพุ่มใบเพื่อส่งใบครับคุณจะต้องฉีดต่อเนื่องกันนะสี่วันห้าวันฉีดต่อเนื่องเลย ทีนี้ไอ้ทรงพุ่มคุณน่ะจากที่ใบปีมาน้อยๆถ้ามันปีมาน้อยๆมันปีมาไม่เต็มนะ มันจะมาเต็มมันจะมาเยอะขึ้นแต่ถ้ามันมาเยอะขึ้นแล้วคุณเลี้ยงมันไปได้เนี่ยไปจนถึงใบแก่ได้เนี่ยกว่าใบชุดใหม่จะมาคุณการันตีไปเลยครับประมาณสองเดือนแต่ถ้าคุณเบรกใบวันนี้อีกสิบห้าวันไม่เกินยี่สิบวันคุณก็ต้องเบรกใบใหม่เพราะเดี๋ยวใบใหม่ก็จะออกมาอีกโดยเฉพาะในช่วงสภาวะที่มีมีฝนอ่าฝนชุกอะไรอย่างเงี้ยหรือฝนสลับแดดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็จะมีใบมาอีกอะไรอีกประมาณนี้คุณก็ต้องเบรกกันเรื่อยๆอ่ะเบรกวันนี้อีกสิบห้าวันยี่สิบวันคุณก็ต้องเบรกอีกเบรกกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณส่งจะเป็นก็จะจบเลยเพราะฉะนั้นคุณฉีดแบบชุดเมื่อสักครู่ที่ผมบอก ครั้งหนึ่งครั้งที่สองห่างไปประมาณสี่วันห้าวันนะครับถ้าใบคุณปริออกมาหมดแล้วเริ่มกลางได้แล้ว คุณทำใบแก่ได้เลยวิธีการทำใบแก่ก็เอาศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ หนึ่งกิโล บวกกับแมกนีเซียมซัลเฟตอ่ะแมกนีเซียมซัลเฟต สามร้อยกรัมแล้วคุณก็อาจจะเติมซูการ์บีทไปสองร้อยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ทำให้ใบแก่ ปกติที่ผมทำนะอัตราแบบนี้วิธีการแบบนี้ดึงใบส่งใบเนี่ยสิบสาม ศูนย์ สี่ หกเต็มที่ก็ไม่เกินสามรอบนะครับแล้วก็ตบด้วยศูนย์ ห้า สอง สาม สี่อีกหนึ่งรอบใบแก่ละจบ ประมาณนี้เลยแต่อย่าลืมว่าที่ดอกคุณต้องเลี้ยงซูการ์บีทมาก่อนนะคุณต้องเลี้ยงซูการ์บีทมาตลอดนะถ้าสมมติคุณไม่ได้เลี้ยงซูการ์บีทมาตลอดแล้วตอนนั้นที่แตกใบอ่อน คุณจะต้องอัดซูการ์บีทหรือพ่นซูการ์บีทไปที่ดอกที่ผลอ่อนโดยตรงในอัตราที่สูงขึ้นอีกนิดหน่อยอาจจะต้องอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเพื่อ ลดหรือการป้องกันการแย่งอาหารกันระหว่างยอดอ่อนกับ ดอกหรือผลอ่อนประมาณนี้ทีนี้คำถามเขามีถามมาว่าวิธีการปลิดใบอ่อนคือปลิดใบอ่อนเขาจะใช้เป็นตัวไดเมโทเอต ถ้าผมจำอัตราไม่ผิดนะจะอยู่ที่สามร้อยหรือสี่ร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรประมาณนี้ พอใบอ่อนปริออกมาปุ๊บฉีดไปมันก็จะหลุดร่วง แต่ผมไม่มั่นใจนะเคสนี้ว่าอีกยี่สิบวันมันจะมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่า ถ้าเราไปดูเรื่องเรื่องของ สัดส่วนมันมีเรื่องของสัดส่วนนะเราชอบพูดเรื่องกันถึงเรื่องสัดส่วน C ต่อ N หรือสัดส่วน ซี เอ็น ratio อย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของสัดส่วนระหว่างรากกับยอดส่วนยอดด้วยนะอืม คือโดยปกติธรรมชาติเนี่ย ยอดจะมาใบอ่อนจะมาเนี่ยแสดงว่ารากมันต้องมาก่อนรากมันต้องเดินละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติรากมันเดินยอดมันมาคุณไปปิดยอดมันแต่รากมันยังแผ่ขยายต่อเดี๋ยวยอดมันมาใหม่อืมการปิดใบก็ต้องต้องดูแล้วกันดูแล้วกันคือผมไม่มั่นใจผมไม่เคยปิดใบด้วยด้วยไดเมโทเอตว่าหลังจากปิดใบไปแล้วอีกยี่สิบวันหรือไม่เกินยี่สิบห้าวันน่ะใบมันจะมาใหม่ไหมนี่ต้องลองเช็คกันเอาเองนะครับ ถัดมาการใช้ อี ที ฟอนเร่งใบแก่ผม ถ้าคุณไม่มั่นใจอัตรานะผมว่าอย่าทำเลยอย่าเสี่ยงเลย อี ที ฟอนมันเป็นสารเร่งการแก่เร่งการสุกมันได้สองอย่างนะ หนึ่งแก่สองสุกถ้าเป็นใบมันก็คือใบแก่ถ้าอัตรามากเกินไปมันก็แก่เกินไปใบก็เสื่อมแล้วก็ใบเหลืองแล้วก็ร่วงคือถ้าใช้ผิดอัตราใบเหลืองร่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเรื่องอีทิฟอน ผมไม่ค่อยแนะนำ สมัยก่อนผมเคยทดสอบอีทิฟอนในลำไยเพื่อเร่งใบแก่แล้วกระตุ้นให้ดอก ดอกลำไยเนี่ยมาเร็วกว่าปกติ ทีนี้ในการทำเนี่ยก็มีการทดสอบการทดสอบมันไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ๆเราเอาอีทิฟอนเนี่ยไปพ่นทั้งสวนเลยแล้วก็บอกว่าอ๋อนี่ไง ดอกมาช้าดอกมาเร็วมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับวิธีการทดสอบมันต้องมี ทำสารพ่นปกติแล้วก็ทำสารพ่นปกติแล้วก็เสริมอีทิฟอนไป อาจจะอัตราอยู่ที่ห้าสิบซีซีน้ำสองร้อยลิตรอันที่สองทำสาร พ่นปกติแล้วก็บวกอีทิฟอนไปแปดสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็อาจจะมีอีกสักอีทิฟอนอีกสักอีกหนึ่งอัตราต้องทำแบบนี้ครับหลายๆอันแล้วอยู่ในสวนเดียวกันแปลงเดียวกันแล้วอย่าไปคัดว่าอ๋อไอ้ห้าสิบซีซีของอีทิฟอนมันต้องเป็นต้นประมาณนี้ อชอบชอบแปลงนี้ก็ไปเลือกแปลงนี้มันควรจะ สุ่มสุ่มเลือกว่าอัตราอีทิฟอน ห้าสิบซีซีควรจะอยู่แปลงนี้นะ สุ่มสุ่มหมายความว่าอาจจะทำฉลากจับแล้วก็อ๋อไปอยู่แปลงนี้อ่าไอ้แปดสิบซีซีไปอยู่แปลงนี้ไอ้หนึ่งร้อยซีซีไปอยู่แปลงนี้แต่ภาพรวมคือยังอยู่ในแปลงเดียวกันนะ แล้วเวลาฉีดไปแล้วค่อยมาวัดกันว่าใครดอกมาเร็วใครดอกมาช้าหรือว่าไอ้ที่เสริมอีทิฟอนไปอ่ะเปรียบเทียบกับตัวที่ไม่ได้เสริมอีทิฟอนไปไม่ได้พ่นอีทิฟอนไปเนี่ยมันมันคล้ายกันไหมคือถ้าสมมุติดอกมันมาเร็วกว่ากันสองวันสามวันเนี่ยผมถือว่าหรือประมาณห้าวันมันไม่น่าจะแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องฉีดอีทิฟอนก็ได้และตอนที่ผมทำกับลำไยคำตอบคือโดสสูงสุดที่ใช้ณตอนนั้นคือแปดสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรไม่ต่าง สำหรับลำไยนะไม่ต่าง ลงอีทิฟอนพ่นอีทิฟอนกับไม่พ่นอีทิฟอนไม่ต่างแต่ว่าทั้งที่ใช้อีทิฟอนแล้วก็ไม่ใช้อีทิฟอนเนี่ยคือทำสารเหมือนกันนะอืมทำสารเหมือนกันอัตราเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่อีทิฟอนเอง คำตอบคือไม่ต่างสำหรับทุเรียนผมไม่รู้ไม่เคยลอง ไม่เคยลองเคยมีลองแบบเอาอีทิฟอนไปขูดคือเอาช้อนไปขูดข้างลำต้นน่ะ สองจุดซ้ายขวาตรงข้ามกันเสร็จแล้วก็เอาอีทิฟอนเพียวๆทาไหมเคยเพื่อดูการกระตุ้นการออกดอกเคยไหมเคย ทำเยอะไหมไม่เยอะทำแค่สองต้นเพราะไม่กล้ากลัวต้นเขาตายสรุปสุดท้าย ไม่เห็นผลอะไรเท่าไหร่